สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักดอกพวงชมพูกันค่ะ ดวงดอกพวงชมพูนะคะ เราเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ตามบ้าน ตามรั้วบ้าน เขาเป็นพันไม้เลื้อยนะคะ จะออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ดอกเขาจะมีสีชมพูคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ จะสวยมาก เขามีดอกอยู่ประมาณสามสีนะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือสีชมพู แต่จริงๆแล้วจะมีสีขาว แล้วก็สีออกส้มๆนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ และถิ่นที่มาของต้นพวงชมพูนะคะ พวงชมพูมาจากแถบอเมริกากลางนะคะ ก็คือจากประเทศเม็กซิโกนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ ไม้เถาเลื้อยในเขตร้อน ซึ่งสามารถอยู่ได้ในประเทศไทยนะคะ ส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะมาปลูกไว้ข้างรั้วนะคะ เพื่อให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่ายอดพวงชมพูนะคะ สามารถเอามาทานได้ เราเอามาชุบแป้งทอดจิ้มกับน้ำพริกก็ทานได้เลยนะคะ ก็อร่อยนะคะ ส่วนดอกและรากและก้านของเขานะคะ เราสามารถเอามาต้มนะคะ มาต้มเป็นเป็นยา ทานได้เหมือนน้ำชานะคะ กล่อมประสาทให้เรานอนหลับสบายมากเลยนะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะคะ ค่ะ และธรรมชาติของเขานะคะ เขาชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำชุ่มนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ อันนี้คือธรรมชาติของต้นพวงชมพูนะคะ เขาก็จะเลื้อยไปตามรั้วบ้านเรานะคะ เลื้อยไปเป็นพุ่มนะคะ ดอกเขาจะสีสวยมากนะคะ กลีบดอกเขาจะสวยนะคะ เมื่อเขาแก่นะคะ ก็จะมีเมล็ด คล้ายเป็นรูปใบโพธิ์สามเหลี่ยมนะคะ อยู่ข้างในนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ชอบดอกพวงชมพูนะคะ ลองหามาปลูกไว้อยู่ข้างรั้วบ้าน ก็จะสร้างความร่มรื่นให้บ้านเราด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ้านเรามีพวงชมพูอยู่แล้วก็ยิ่งดีเลยนะคะ ลองเอามาทานดูนะคะ จะช่วยเรื่องกล่อมประสาทให้เรานอนหลับสบายผ่อนคลายด้วยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ มุมความสุขวันนี้มาส่งความสุขด้วยพวงชมพูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ